แรกครับคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูมาตรการของจังหวัดพิษณุโลกนะครับสำหรับผู้ที่ จะเดินทางไปท่องเที่ยวสถานบันเทิงต่างๆ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีการปิดนะครับก็คือจะตั้งเวลาไว้ที่ ยี่สิบสี่นาฬิกาหรือบางแห่งก็จะอยู่ที่ สองนาฬิกาหรือว่าตีสองของทุกๆวัน แต่ตอนนี้มาตรการของจังหวัดพิษณุโลกครับล่นระยะเวลามาให้ปิดภายในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตรง ถ้าใครฝ่าฝืนมีโทษจำคุกแล้วก็มีโทษปรับด้วย จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดกันครับ ซึ่ง ด้านของนายชูศักดิ์รู้ยิ่งนะครับปลัดจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนายเจษฎาลิ้มศรีตระกูลนายอำเภอเมืองพิษณุโลก และก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเขามีการลงพื้นที่กันไปเพื่อที่จะไปเยี่ยมร้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านตะวันแดงมหาชนพิษณุโลก ร้านวีพีทนะครับดิสทริกหกสิบห้า คำปายคาราโอเกะ ร้านอาหารทางเกวียง โดยเขาบอกว่าให้มีการปิดบริการเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ พร้อมกำชับให้กับสถานบริการ สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ ไม่ว่าจะเป็นผับบาร์คาราโอเกะ ให้งดเว้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย กิจกรรมส่งเสริมการขายคืออะไร ก็พวกที่มีแคมเปญขึ้นมานะครับ มีบูธ มีแบบพิตรี เอ็ม ซี หรือแม้แต่จะเป็นวงดนตรีใหญ่ๆนะไปจัดแสดงกัน
อืมวงดนตรีกันเล่นดนตรีกันในแต่ละพื้นที่นะคะแล้วก็
อ่าเขาบอกว่าห้ามเลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ารวมทั้งพนักงานบริการในลักษณะเชียร์แขกหรือว่า
ค่ะ
entertainer อันนี้ก็ห้ามเช่นเดียวกัน ที่มาจากนอกพื้นที่ด้วย
ค่ะ
บางทีเนี่ยอ่ะหลายคนก็อาจจะมีการเดินสายนะครับ อาจจะเป็นนักร้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด อันนี้ต้องงดเว้น
อืม
ถ้าสมมุติว่ามีการเดินทางเข้ามาเนี่ย เราไม่อนุญาตให้คุณทำงานที่นี่ในตอนนี้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภายในจังหวัดตอนนี้ยังทำกันได้อยู่นะคะพร้อมกับให้มีการลดจำนวนของผู้ใช้บริการใน
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ประกอบการในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะคุณโดยเฉพาะในเรื่องของการเว้นระยะห่างการสวมหน้ากากอนามัยของพนักงานแล้วก็ผู้ใช้บริการผู้ให้บริการด้วยนะคะพร้อมกับประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโทษที่เกิดขึ้นด้วยว่าหากพบว่าผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา ห้าสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็มีการกระทำความผิดมาตรา สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือจะโดนทั้งจำทั้งปรับค่ะ
นี่ไงถือว่าเป็นมาตรการที่เข้มข้นนะครับ ขาเที่ยวอย่างพวกเราพวกเราได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
ปกติเราไม่เที่ยวนะคุณผู้ชมครับ
<laughs>
แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าใครในช่วงนี้เนี่ยอยากที่จะเดินทางไปผ่อนคลายไปสังสรรค์กันตามสถานบันเทิง อาจจะต้องมีการศึกษากฎระเบียบข้อบังคับ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่เป็นไทยชนะนะเพื่อที่จะมีการเช็คอินตลอดเวลาของการเดินทางเข้าไปนี้เราจะเห็นเลย
ค่ะ
มีการวัดอุณหภูมินะครับกับจุดที่เขามีการติดตั้งกันไว้หน้าศูนย์บริการสถานบันเทิงต่างๆนะครับ
ใช่คุณ นะนอกจากนี้ก็เจลแอลกอฮอล์แล้วสังเกตปกติเนี่ยโต๊ะเขาจะติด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 กันใกล้ๆกันห่างกันไม่เกินหนึ่งเมตรแต่อันนี้โต๊ะนี่ห่างกันมากกว่าหนึ่งเมตรคุณ
อืม ครับ ครับผม อืม
แล้วก็จะมีการลดจำนวนของผู้ที่ใช้บริการลงนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่คิดว่าจะไปเที่ยวไป
ครับ
ผ่อนคลายนะคะ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าดูแลในเรื่องของมาตรการนิดนึง หรือถ้าเป็นไปได้
ครับ
พักได้ก็พักลดได้ก็ลดนะคะ แต่ถ้าลดไม่ได้ก็ให้รักษาระยะห่างด้วย
ดีด้วย ใช่แล้วครับ ก็ถือโอกาสทำความดีกันละกัน ต้องบอกว่าปกติแล้วถ้าสมมุติว่ามีใครที่จะชนแก้วกันเนี่ย
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปใช้ของร่วมกันนะฮะ
ค่ะ
ในปัจจุบันนี้
ชนแก้วก็เสี่ยง
วิถีชีวิตแบบ New Normal จำเป็นมาก ๆ นะครับคุณผู้ชม เราดูแลสุขภาพร่างกายของเราไม่ใช่แค่ตัวเรา คนรอบข้างคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ น้องสาวหรือแม้แต่คนสนิทมิตรสหายก็จะไม่ได้
ใช่
พลอยติดไปด้วย
อืมแม้กระทั่งคนในครอบครัวเองวันนี้ดิฉันออกมาทำงานนะคุณลูกออกไปโรงเรียนกลับไปบ้านเนี่ยต้องเช็คเว้นระยะห่างกันด้วยนะ
อืม ครับ นี่ไง
จากที่เคยหอมกันทุกวัน ตอนนี้ก็อาจจะต้องห่างกันนิดนึง
เพราะเราไม่รู้จริงๆ ว่าเราเดินทางไปที่ไหนหรือว่าได้รับนะเชื้อโรคอะไรเข้ามานะครับคุณผู้ชมช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีการดูแลสุขภาพกันเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในช่วงอากาศหนาวแบบนี้ด้วยนะ
อืม